ครับ สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกอารีทุมอิน ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เบ็ตตี้ดูเมน ที่มาของโครงการ ผลิตชาเจียวกุหลัน ซึ่งเป็นโครงการหนึ่ง ของโครงการฝึกอาชีพ ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารของสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการ ฝึกอาชีพ ให้กับนักเรียนในระหว่างเรียน และนักเรียนสามารถ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอแนะนำครู ผู้รับผิดชอบโครงการ คือ
ครับ ผมสิบตำรวจเอกศิรวิทย์อุดวันรับผิดชอบโครงการผลิตเจลกุหลันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิไลรัตน์เพชรภัทรพงศ์ครูผู้ดูแลเด็ก ทำหน้าที่ เป็นที่ปรึกษานะคะของโครงการผลิตชาสมุนไพรเจียวกุหลานค่ะ ก็จะขอ พูดถึง ความเป็นมาสักเล็กน้อยนะคะ ชาเจียวกุหลานนะคะ จะเป็นพืชพื้นเมืองนะคะที่ เกิดขึ้นนะคะแถวผาช้างน้อยนี้นะคะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ก็หลังจากที่ได้นำ เด็กๆนะคะ ไปเที่ยวในหมู่บ้านคณะครูได้ไปเยี่ยมบ้านเด็กนะคะ ก็ไปเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะคะ ก็ดื่มน้ำร้อนน้ำชานะคะ ก็ถามท่านท่านก็บอกว่าเป็นสมุนไพร ที่มีมาเก่าแก่ ที่อยู่ในป่านะคะ เก็บมาต้มนะคะ มาตากแล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็ได้ถามว่าทำไมรู้ได้ยังไงว่ามีสรรพคุณมากมาย ก็บอกว่าเมื่อนำมาดื่มแล้ว ก็ทำให้ นอนหลับดีแล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายก็หายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่ออนุรักษ์ให้สมุนไพรชนิดนี้ได้ อยู่กับคู่กับชุมชนต่อไป แล้วก็จะทำยังไงเพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ ก็เลยได้มาประชุมปรึกษาหารือกับคณะครูค่ะ ก็เลยได้ทำเป็นโครงการฝึกอาชีพให้กับเด็กนักเรียนนะคะ สำหรับขั้นตอนนะคะในการทำชาสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กนักเรียนที่เป็นประธาน สมุนไพรนะคะ ได้ มาชี้แจงแล้วก็ได้แนะนำให้กับท่านได้รับชมนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเผยเซงแซ่ตั้ง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบตตี้ดูเมน ตำบลผาช้างน้อย อำเภอปัว จังหวัดพะเยา เป็นประธานกลุ่มฝึกการแปรรูปสมุนไพรเจียวกูหลัน คือต้นชาที่พวกหนูจะนำมาแปรรูปและ การ แปรรูปสมุน การเก็บสมุนไพรเจียวกูหลันนะคะ คือ 1นำมาเก็บ พอ ชาได้ 4-5 เดือนพวกหนูก็จะนำมาเก็บและมาแยกก้านและใบนำไปล้างแล้วมาตัดให้ได้1 นิ้ว แล้วก็ นำไปคั่ว คั่วแล้วมันก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ นำมาบดด้วย เครื่องนี้พอบดเสร็จแล้วก็จะได้ชาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือนำชาใส่ซองเยื่อไม้ไผ่ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็จะนำ เชือกใส่ซองเยื่อไม้ไผ่ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 ก็จะนำมาซีล ด้วยเครื่องซีลค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็จะนำมาใส่ถุงพลาสติกค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ก็จะนำมาซีล ซองพลาสติกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วขั้นตอนที่ 6 นะคะ ก็จะนำมาบรรจุใส่กล่อง ในกล่องจะมีอยู่ 12 ซองค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะได้กล่องแบบนี้ค่ะ